คุณผู้ชมคะวันนี้การติดตามตัวนักโทษชายเชาวลิตทองด้วงดำเนินมาเป็นวันที่ห้าค่ะเจ้าหน้าที่ปรับแผนอีกครั้งในการไล่ล่าตัวโดยมีการข่าวก่อนหน้านี้นะคะว่าเขาใช้วิธีการขับรถและเดินเท้าขึ้นเขาในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่อิทธิพลร่วมกับลูกน้องคนสนิทค่ะซึ่งในวันนี้เจ้าหน้าที่ก็จะปรับแผนในการประเมินความเสี่ยงในการติดตามตัวตามยุทธวิธีด้วยนะคะแต่ก็ดูเหมือนว่าท่ามกลางความเสี่ยงที่มากก็เป็นวิธีทางเดียวที่เจ้าหน้าที่จะทำได้ในเวลานี้ค่ะข้อมูลล่าสุดนะคะคุณผู้ชมพบว่านักโทษเชาวลิตทองด้วงยังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่อิทธิพลของเขาในแถบจังหวัดพัทลุงจังหวัดตรังและจังหวัดสตูลค่ะเจ้าหน้าที่จะใช้วิธีการเดินเท้าขึ้นเขาตามที่การข่าวก่อนหน้านี้ระบุว่าพบว่าถูกใช้เป็นจุดหลบซ่อนตัวพร้อมกับอาวุธสงครามอย่างเช่นปืนอากาค่ะในทางยุทธวิธีในพื้นที่แบบนี้ถือว่ามีความเสี่ยงเนื่องจากเป็นเขตที่ฝ่ายสนับสนุนนายเชาวลิตเคลื่อนไหวอยู่และถือเป็นจุดสูงข่มค่ะทำให้เจ้าหน้าที่ที่ในตอนนี้ต้องเรียกได้ว่าตามไปทีหลังเนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากเมื่อนักโทษเชาวลิตอยู่ในจุดที่สูงกว่าพร้อมกับอาวุธที่มีความร้ายแรงค่ะคุณผู้ชมคะนี่เป็นความพยายามล่าสุดในการเร่งติดตามตัวที่คู่ขนานไปกับการคลี่คลายทางคดีพลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูลผู้บังคับการตำรวจภูธรนครศรีธรรมราชเปิดเผยนะคะว่าในเวลานี้กำลังเร่งการสืบสวนสอบสวนว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องในการทำให้เขาสามารถหลบหนีออกไปจากโรงพยาบาลได้ราชทัณฑ์จะต้องไปตรวจสอบรายชื่อคนเยี่ยมนักโทษย้อนหลังในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาซึ่งการตรวจสอบล่าสุดพบรายชื่อที่น่าสนใจอย่างน้อย สิบ คนค่ะพบว่าเป็นบุคคลในแวดวงการเมืองท้องถิ่นของจังหวัดพัทลุงก็คือพื้นที่ที่นักโทษชายเชาวลิตเคยมีอิทธิพลอยู่นะคะก่อนที่จะถูกย้ายมาจองจำที่นครศรีธรรมราชและยังมีตำรวจในหน่วยงานสังกัดภูธรภาคเก้าไปเยี่ยมด้วยค่ะและการข่าวที่น่าสนใจก็คือตำรวจอาจจะมีส่วนช่วยเหลือในการวางแผนหลบหนีด้วยหรือไม่ขณะนี้ตำรวจได้แจ้งให้เรือนจำนำเอาวงจรปิดย้อนหลังทั้งหมดมาให้ตรวจสอบด้วยนะคะมีความเป็นไปได้อีกค่ะว่าในวันนี้จะมีการออกหมายจับเพิ่มเติมในส่วนของบุคคลที่ช่วยให้เขาสามารถหลบหนีได้อย่างน้อยสองคนคนหนึ่งพบพฤติการเข้าข่ายช่วยเหลือให้หลบหนีค่ะเนื่องจากไปพบปรากฏตัวอยู่ที่หอผู้ป่วยที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช ส่วนอีกคนหนึ่งนะคะ พบความช่วยเหลือหลังจากที่นักโทษเชาวลิตหลบหนีไปพร้อมกับคนสนิทพบว่าไปขอพักพิงอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งค่ะของนักการเมืองท้องถิ่นซึ่งกำลังตรวจสอบอยู่ว่าจะเข้าข่ายว่ามีความผิดฐานให้ที่พักพิงหรือไม่แต่นักการเมืองท้องถิ่นคนนี้เขาเปิดใจกับสื่อไปแล้วนะคะยืนยันถึงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นค่ะ
ขอขอพักก่อนแล้วก็เดี๋ยว ถ้าพี่มีงานอะไรทำให้ให้ทำก็ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ก็พาเขาออกมาจากที่สวนมามาส่งที่มาเปิดห้อง อ่ารีสอร์ทที่ที่มนารีสอร์ทนะครับให้น้องก็พักผ่อน นะครับก็ผมก็กลับ มามาบ้านทำภารกิจ อย่างอื่นต่อไป
ค่ะแล้วมาทราบข่าวอะไรยังไง
มาทราบข่าวก็อีกวันหนึ่ง นะ
วันที่ยี่สิบสาม
ครับ
อืม
ทราบข่าวว่าเอ่อพอนอนไปคืนแล้ว ในช่วงกลางวันก็ ทราบข่าวก็ให้ น้องเขาไปบอกลูกน้องผมครับไปบอกว่าให้น้องเขา ออกจากพื้นที่ก่อนนะครับ
มีรายงานเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาว่าไปพบรถที่นายปอยใช้หลบหนีแล้วนะคะที่เป็นกระบะสีขาวคุณผู้ชมตอนนี้การตรวจสอบไปที่โรงพยาบาลเมื่อวานนี้ก็มีความเคลื่อนไหวอยู่พอสมควรค่ะนักข่าวเนี่ยไปร่วมตรวจสอบด้วยปรากฏภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพโซ่ขนาดสามหุนถือว่าใหญ่มากนะคะปกติก็ไม่ได้ใช้ในการควบคุมนักโทษที่เป็นผู้ป่วยปรากฏว่าหลังการหลบหนีของนักโทษชายเชาวลิตค่ะไปพบกับนักโทษชายคนหนึ่งที่เขารักษาตัวอยู่ในวอร์ดเดียวกันและหลังจากเกิดเหตุก็ทำให้เขาถูกเปลี่ยนโซ่ใหม่เป็นขนาดที่ใหญ่มากขึ้นเป็นมาตรการที่ราชทัณฑ์เขาปรับตัวนะคะแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีข้อมูลที่น่าสนใจจากเจ้าหน้าที่ประจำหอผู้ป่วยว่า ผู้คุมจะไม่ได้เฝ้านักโทษอยู่ตลอดเวลาค่ะถ้าเจ้าหน้าที่จะทำหัตถการก็คือการทำแผลทำนู่นทำนี่ในทางการแพทย์เนี่ยก็ใช้วิธีการโทรหาผู้คุมเพื่อให้ปลดล็อกพันธนาการให้นะคะขณะนี้การตรวจสอบกำลังพุ่งเป้าไปว่าทำไมเมื่อโรงพยาบาลก็อ้างว่าแจ้งเลื่อนนัดนักโทษไปแล้วเนี่ยทำไมถึงมาแล้วมามีอาการหมดสติและยังได้แอดมิดถึงสองคืนมากไปหรือเปล่าการตรวจสอบพบข้อมูลที่น่าสนใจค่ะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีเจตนาใช้ยาบางอย่างเพื่อทำให้ความดันตกมากกว่าปกติเมื่อมาถึงโรงพยาบาลและเป็นเหตุให้ถึงเกณฑ์ที่ควรจะได้รับการแอดมิดหรือไม่ค่ะ
การได้รับฟังสถานการณ์ก็ ก็เห็นว่า ทางข้าราชการตำรวจ ทุกจังหวัดโดยเฉพาะท่านนายกเนี่ยได้สั่งท่านผบ.ทร อีกทางหนึ่งและในส่วนของ กรมราชทัณฑ์และก็ส่วนของกระทรวงยุติธรรม ก็ เราก็จะให้ข้อมูลสนับสนุน ซึ่ง ตำรวจที่มาทำงานก็ผมคิดว่าเขาเป็นมืออาชีพนะฮะแต่รายละเอียดนั้น เรา รับฟังก็ไม่สามารถที่จะ ไป ตราบใดที่ยังไม่ได้ตัวคนร้ายมาเนี่ย ก็ไม่ควรจะสัมภาษณ์นะ ส่วนรายละเอียดจะถามรายละเอียดจากอาจจะให้ตำรวจเป็นผู้แถลงข่าว